สวัสดีค่ะ ดิฉันชนาพร พูนทรัพย์หิรัญ นายกสมาคมแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เป็นการรวมตัวของกลุ่ม Exchange ทั่วประเทศไทย ซึ่ง เรามีจุดประสงค์ที่จะพยายามช่วยประเทศในการยกระดับมาตรฐานสู่สากล จากสภาหอการค้าเนี่ยมาจากทุกองค์กร ซึ่งเป็นภาคเอกชนนะคะ ก็คิดว่าก็คงจะได้ข้อคิดการประสานงานร่วมกัน การแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ในด้านของตัวเองที่ถนัด
พิสิทธิ์เวชตั้งตการนะครับจากบริษัท Analux นะครับ ก็ประกอบธุรกิจบริการท่องเที่ยวนะครับ จำหน่ายตั๋วเครื่องบินนะครับ การจองโรงแรม นะฮะบริการเรื่องวีซ่านะครับ นอกเหนือจากนั้นยังทำเรื่องทัวร์ด้วยนะฮะเป็นกรุ๊ปเหมาโดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้า Product ใหม่ที่สุดของ Analux ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ คือท่องเที่ยวอย่างเดียวเอาสนุกอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องสุขภาพดีด้วย ได้ทราบว่าถ้า ทางบริษัทเนี่ยได้เป็นสมาชิกกับ ทางหอการค้าไทยเนี่ย จะได้รับการยอมรับที่ดีขึ้นแทนที่ว่าจะมานั่ง ต้องมา present บริษัทตัวเองนะฮะว่าเป็นยังไงกับชาวต่างชาติเนี่ย ชาวต่างชาติเห็นว่าเราเป็นสมาชิกของสภาหอการค้าเนี่ยทางหอการค้าไทยเนี่ย ก็ การอธิบายตรงนั้นจะสั้นลงนะครับได้รับความยอมรับ มากยิ่งขึ้นครับ
เอ่อดิฉันว่าพรณมาศนะคะ เป็นผู้อำนวยการบริหารของสมาคมการค้ายาสูบไทย จุดประสงค์ในการตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่า ในวงการการค้ายาสูบที่เป็นร้านค้าปลีกเนี่ยเรามีร้านเล็กๆร้านโชห่วยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยสี่แสนกว่าเกือบห้าแสนร้านนะคะแล้วร้านพวกนี้ก็จะเป็นร้านเล็กๆที่ ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องกฎหมายไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกฎหมายเราควรจะต้องรวมตัวกันแล้วก็ set up เป็นสมาคมขึ้นมาโดยที่มี คณะทำงานทางด้านกฎหมายทางด้านต่างๆเนี่ยคอยให้ข้อมูลกับสมาชิกเราก็คิดว่าถ้าเผื่อว่าเรา เราเป็นสมาชิกในนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบออขอ อาศัยนะฮะเสียงจากหอการค้าเนี่ยเป็นเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วย voice ให้เราว่าปัญหาและอุปสรรคของ ผู้ที่ทำมาหากินในด้านการค้ายาสูบเนี่ยมีอะไรบ้าง
เอ่อดิฉันชื่อจรัสจันทร์โกศลธนาสังกรนะคะมาจากบริษัทบุญระดมมีลาภจำกัดนะคะบุญระดมมีลาภจำกัดเป็นบริษัทเอ่อผลิตน้ำมันมะพร้าวนะคะ Virgin Coconut Oil แล้วก็เอ่อเรามีทั้งรุ่นที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะคะก็เราอยากจะ เอ่อส่งออกนะคะไปยังต่างประเทศ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนของประเทศเอ่อสี่ฤดูประเทศหนาว เช่นทางโซนยุโรปนะคะญี่ปุ่นแล้วก็จีนแล้วก็รัสเซียนะคะอย่างจีนรัสเซียนะคะหรือเอ่อไนจีเรียที่เราเจอมาเนี่ยเกือบจะทุกคนเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าคุณมีใครนำเข้าให้ไหมถ้านำเข้าแล้วเนี่ยเขาจะขายในประเทศนั้นให้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเอ่อเราเจอมาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็คิดว่าตรงนี้คิดว่าคงจะเป็นวิธีหนึ่งที่เอ่อ หอการค้าจะช่วยเราได้ไหม เพราะว่าหอการค้าจะอยู่ในภาคที่สูงกว่าเรานะคะแล้วก็จะมี connection เอ่อในระดับประเทศระดับชาติมากกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชษฐ์ รุ่งชวานนท์ เลขาธิการแล้วก็แล้วก็ผู้จัดการของสมาคมการค้าเครื่องใช้ในครัวเรือนไทยนะฮะ วัตถุประสงค์หลักในการทำรวมตัวเป็นสมาคมนี้ก็เพื่อที่จะเอื้อ ส่งเสริมการส่งออกของของสมาชิกเป็นหลัก กลุ่มหลักๆ กลุ่มใหญ่ที่สุดก็จะเป็นกลุ่มพลาสติกและเมลามีน กลุ่มรองลงมาก็จะเป็นกลุ่มไม้ยางพารา กลุ่มที่สามจะเป็นพวกเครื่องแก้ว ส่วนกลุ่มที่สี่จะเป็นพวกสเตนเลส และอลูมิเนียม กลุ่มที่ห้าจะเป็นสินค้าจิปาถะที่ไม่ได้รวมอยู่ในสี่กลุ่มสี่กลุ่มแรกก็จะมีพวกดอกไม้ประดิษฐ์เทียนหอม เซรามิก ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่ม สนับสนุนการส่งออกเป็นพวก Service Provider พวกชิปปิ้งพวก ทัวร์พวก โรงงานทำกล่องกระดาษ การที่สมาคมมาสมัครเป็นสมาชิกทางสภาหอการค้า เนื่องจากว่าเราต้องการขยายขีดความสามารถในการแข่งขันของทางสมาชิก ในอดีตเนี่ยเราเรารวมตัวกันเป็นสมาคม แล้วก็มีสมาคมหลาย ๆ สมาคมมารวมเป็นสมาพันธ์ แต่นั่นก็ยังไม่ไม่กว้างพอเข้ามาร่วมกับทางสภาหอ ซึ่งเราคิดว่า น่าจะช่วยส่งเสริมศักยภาพของทางสมาชิกได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราเราจึงเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกทางสภาหอครับ
สวัสดีครับ ผมประเสริฐตั้งตรงวัฒนา จากบริษัทนภิสเอนเตอร์ไพรส์แล้วก็นภิสมอดูล่า กิจการที่บริษัทประกอบการอยู่ก็มี สอง กลุ่ม กลุ่มแรกก็เป็นกิจการไม้ครับ อุตสาหกรรมไม้ตกแต่งภายใน อีกกิจการหนึ่งก็คือทำ modular system ก็คือเป็นงานเหล็กโครงสร้างเหล็ก ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กที่ไปตกแต่งเป็นโรงแรม ลักษณะ prefabrication จากโรงงานครับผม เราน่าจะได้การ support จาก สภาหอการค้าก็คือทางด้านข้อมูล ทางธุรกิจเพื่อที่จะได้ขยาย ไปทำในประเทศเพื่อนบ้าน จากข้อมูลหรือได้รับการประสานงานจากทางนี้เพื่อจะได้ข้อมูลที่เยอะขึ้น เพื่อเตรียมการสำหรับ เอ อี ซี ต่อไป
ผมสุวิทย์นะครับธีรกุลชนก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโควิเดียนประเทศไทย บริษัทโควิเดียนเป็นบริษัท ที่ทำเกี่ยวกับทางด้านเครื่องมือแพทย์นะครับ แล้วก็เป็น เน้นที่ห้องผ่าตัดนะครับ ก็จะมีเครื่องมือผ่าตัดทุกชนิดนะฮะทั้งการผ่าตัดแบบเปิด และก็การผ่าตัดแบบ เจาะเป็นช่องเข้าไปนะครับ ซึ่งจะทำให้การผ่าตัดนั้นมีแผลที่เล็กและก็หายได้เร็ว ผมคิดว่าการทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีความร่วมมือกันในภาคเอกชน เพื่อที่จะขับดันและก็ผลักดันให้ทางภาครัฐเองเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของการที่จะมีการทำธุรกิจอย่าง เป็นระบบระเบียบและก็ถูกต้องนะครับ ผมเชื่อว่าการที่ทำธุรกิจด้วยธรรมาภิบาลด้วยสิ่งที่มีความถูกต้องนั้นเป็นสิ่งสำคัญและก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศจะพัฒนาไปได้ก็ต้องมีความถูกต้องหอการค้าไทยจะเป็นตัวอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้การทำธุรกิจในเมืองไทยนั้นเป็นไปด้วยดีครับ
ครับผมพงผมพงศธรเทพิสารนะครับ เป็น Country Manager ของบริษัท พี อาร์ จี เอ็กซ์ นะครับเป็นบริษัทอเมริกันที่ให้บริการ ด้านธุรกิจที่ปรึกษาและเพิ่มผลกำไรในการตรวจสอบ ระบบการจ่ายเงินให้กับลูกค้าของเรา ครับลูกค้าชั้นนำของเราก็อย่างเช่นห้าง Tesco หรือ Big C เป็นต้นนะครับซึ่งเราสามารถจะช่วยพัฒนา แล้วก็เพิ่มผลกำไรให้กับลูกค้าของเราได้ปีหนึ่งหลายร้อยล้านบาทในการใช้เทคโนโลยีต่างๆของเราในการ ตรวจสอบระบบการจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ อุดช่องโหว่ วิเคราะห์เพิ่มผลกำไรให้กับ ลูกค้าโดยเฉพาะธุรกิจที่มีการจัดซื้อที่ซ้ำซ้อน ค่อนข้างจะต้องการใช้ internal audit ในการช่วยตรวจสอบ นะครับ เราหวังว่าคงจะได้มีโอกาสแนะนำธุรกิจของเราให้กับสมาชิกของหอการค้าไทยเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะ ก็ไม่เชิงใหม่เราอยู่ในเมืองไทยมาหลายสิบปีแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเสนอโอกาสที่ดีให้กับ ธุรกิจอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการผลิตการส่งออกหรือธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมทั่วไปก็ตามสามารถใช้บริการของเราได้ในการเพิ่มผลกำไรให้กับธุรกิจเหล่านั้นเหมือนกับที่เราทำให้กับลูกค้าเราทุกวันนี้
ครับผมชื่ออมรแสงหิรัญนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Know How Transfer นะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับงาน Fabrication and Installation นะครับในงาน Petrochemical นะครับแล้วก็สร้าง โรงไฟฟ้านะครับในอุตสาหกรรม กระดาษ นะครับในเครือสยามซีเมนต์ครับ ในสิ่งที่ช่วยก็เปิดตลาดในในกลุ่มของ เอ อี ซี ครับ แล้วก็ได้ได้มองภาพที่กว้างไกลขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมเสริมศักดิ์ศรีวัฒนกุลนะครับก็ในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของบริษัทนาราทวิน Import Export นะครับก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้แปรรูปนะครับส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับซึ่งก็ดำเนินการมาสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ก็เพิ่งได้มีโอกาสเข้าร่วมกับหอเป็นสมาชิกหอการค้านะครับซึ่งก็ต้อง ถือว่าเป็นเกียรติและก็ขอบคุณหอการค้าอย่างยิ่งนะครับซึ่งในส่วนของการทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นลูกนะครับที่จะดำเนินกิจการต่อนะครับก็คาดหวังว่าทางทางสภาหอเนี่ยก็จะให้การสนับสนุนสมาชิกใหม่อย่างพวกเรานะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้ทางสมาชิก ทางสภาสนับสนุนสมาชิกนะครับก็คือเรื่องการสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆที่สามารถนำพาพวกเราไปพบลูกค้ายังต่างประเทศได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการประสานงานกับกรมการส่งเสริมการส่งออกนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยพวกเราได้ในด้านต่างๆครับ
ครับผมสุวัฒน์พันธิสุนทรครับจากบริษัทหจกสปริงไทม์เบดดิ้งครับ ผู้ผลิตโครงสปริงนะฮะกับที่นอนนะฮะ ครับก็คงเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกในสมาหมู่สมาชิกด้วยกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าตลาดที่นอนของไทยนี่ยังส่งออกน้อยมาก คาดหวังว่าทางสมา สมาคมหอการค้าจะช่วยส่งเสริมนะฮะเพื่อที่จะส่งในกลุ่มในอาเซียนด้วยกันนะครับ
ผมพิชัยธรรมเวทีนะฮะก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Top Product Supply นะบริษัทเราทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิต การผลิตนะอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ งานฟาร์มนะฮะก็เป็นพวกโรงเลี้ยงไก่พวกเลี้ยงหมูในด้านด้านปศุสัตว์นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราผลิต ส่งออกต่างประเทศและในประเทศนะฮะต่างประเทศเราก็มีแถบเอเชียนทางยุโรปนะฮะใกล้ๆบ้านเราก็มีพม่า มีลาวเวียดนามในกลุ่มเอเปกทั้งหมดนะยุโรปก็มีตะวันออกกลางก็มียุโรปก็มีนะฮะในเอเปกเนี่ยในประเทศที่เป็นกลุ่มเครือข่ายอาเซียนเนี่ย กำลังเติบโตนะมีทางใดที่หอการค้าสนับสนุนในกลุ่มอาเซียน ผมว่าแค่กลุ่มอาเซียนเนี่ยก็น่าสนใจละ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาทิตยาพ่วงเจิมนะคะ มาในนามของบริษัทปั้นหนึ่งจำกัดนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทปั้นหนึ่งจำกัดนะคะ บริษัทของเรามีบริษัทในเครือนะคะ สี่ห้า บริษัท หลักๆของบริษัทเราก็คือจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านอีเวนต์จัดงานสัมมนาหรือว่าอื่นๆนะคะ อย่างที่เพิ่งจบไปก็คืองานเกาะเสม็ดเสร็จแล้วฮินะคะ อ่าวพร้าวพราวเสม็ดเสร็จแล้วฮิของบริษัทเราที่จัดให้กับทางปตทนะคะ แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆ อย่างเช่นมีรายการวิทยุ เก้าสิบสี่จุดห้า นะออกอากาศเกี่ยวกับ เพลงนะคะหรือว่ารายการอื่นๆเราทำก็คือจะรับทำส่วนต่างๆด้วยแล้วก็ จะมีเกี่ยวกับการที่ import import สินค้าเข้ามานะคะตอนนี้ก็คือจะเป็นพวกขนตาซึ่งจะเป็นธุรกิจที่เรากำลังเริ่มต้นที่จะนำเข้ามาอยู่แล้วก็ กำลังที่จะ ที่จะพัฒนาระบบสิ่งที่เราอยากได้ที่อยากที่จะให้หอการค้า ช่วยสนับสนุนของเราก็คือ เรายังขาดประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจในการนำเข้าสินค้า จากทางศุลกากรที่จะนำเข้ามาจากทางเรือหรือว่าทางอากาศอย่างนี้นะคะเรายังขาดประสบการณ์ทางด้านนี้อยากได้คำแนะนำทางด้านนี้ค่ะ
ได้ค่ะชื่อจอมขวัญปิ่นคำนะคะมาจากบริษัท อี เอ็ม Sign นะคะซึ่งเราประกอบกิจการเกี่ยวกับให้บริการด้านออกแบบวิศวกรรมภายในอาคารค่ะซึ่งการให้บริการของเรานะคะก็จะมีการออกแบบภายในอาคารไม่ว่าจะเป็นเอ่อออกแบบทาง Mechanical Electrical นะคะแล้วก็ Sanitary นะคะซึ่งผลงานที่ผ่านมาของเรานะคะก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะในกลุ่มของเซ็นทรัลเอ่อไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะเซ็นทรัลอุดรเซ็นทรัลชลบุรีนะคะแล้วก็สยามเซ็นเตอร์ที่ผ่านมาที่ renovate อะค่ะก็เป็น เอ่อผลงานการดีไซน์ของเราเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวัง จากหอการค้าก็คืออยากจะให้ช่วยในเรื่องของการพบกับเอ่อนักธุรกิจ ท่านอื่นๆเพื่อที่จะขยาย เอ่อลูกค้าออกไปเพราะว่าตอนนี้คือลูกค้าของเราต้องบอกว่าบริษัทของเราก็นอกจากจะมีบริษัทใหญ่แล้วเรามีบริษัทย่อยที่ให้บริการกลุ่มลูกค้ารายย่อยๆด้วยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่ธุรกิจย่อยก็คือเราให้ service หมดเลย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัชราปู่มีนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Advanced Exchange Technology ค่ะเอ่อบริษัทของเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อนวัตกรรมการประหยัดพลังงานนะคะ เช่นเอ่อเครื่องปรับอากาศทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศนะคะ เครื่องควบคุมอุณหภูมิสระว่ายน้ำ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสินค้าประหยัดพลังงานที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนเป็นหลักนะคะเอ่อซึ่งจะมีกลุ่มเป้าหมายเป็นทั้งเอ่อภาคธุรกิจอุตสาหกรรม แล้วก็เอ่อ กลุ่มลูกค้าที่เป็นประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ แต่หลักๆของเราเนี่ยจะเป็นเอ่อกลุ่มโรงแรมรีสอร์ทนะคะ ธุรกิจบริการค่ะ แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับ โรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักนะคะเอ่อ ก็จริงๆเนื่องจากสินค้ามันยังค่อนข้างใหม่นะคะ เป็นสินค้านวัตกรรม ก็เอ่อสิ่งที่คิดว่าทางหอการค้าน่าจะเข้ามามีบทบาทแล้วก็ช่วยเหลือได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการแนะนำเครือข่ายนะคะของผู้ประกอบการที่เอ่อคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเชื่อมโยงระหว่างกันได้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการหาตลาด อาจจะเป็นตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทเนี่ยกำลังขยายการทำตลาดออกไปยังธุรกิจต่างประเทศอยู่นะคะ นอกจากนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของการเอ่อ เอ่อทำในเรื่องของเอ่อเห็นว่าทางนี้จะมีทำเรื่องของ เอส เอ็ม อี Proactive นะคะแล้วก็ในส่วนของการที่เราไปต่างประเทศมีเรื่องของ เอ เปก Card ใช่ไหมคะ รวมถึงเรื่องของการ training แล้วก็การให้การสนับสนุนเรื่องของการไปออกบูธหรืออะไรต่างๆอะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าถ้าเกิดว่าทางหอการค้าสามารถที่จะเอ่อมีในส่วนตรงนี้ให้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทางบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมจิตสุกิติวงศ์นะคะอออยู่บริษัท พี ไอ Industry นะคะ ดูแลในเรื่องของการเงินและบัญชีของกรุ๊ปนะคะ บริษัท พี ไอ Industry นะคะ เป็นบริษัท ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ผู้ผลิต Rubber Compound นะคะ ซึ่ง Rubber Compound ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มของ Raw Mat สำหรับที่จะส่งให้กับธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆนะคะ Automotive แล้วก็ Spare Part นะคะเอ่อเราเราเป็นผู้ผลิต ให้กับยางล้อรถยนต์โตโยต้านะคะบิด Bridgestone มิชลินต่างๆนะคะ แล้วก็ ยานพาหนะโตโยต้าฮอนด้านะคะนิสสันค่ะ ในกลุ่มนี้บริษัทเป็นบริษัทที่ผลิตได้รับ บี โอ ไอ นะคะ แล้วก็มีโรงงานอยู่ที่ระยองนะคะ ส่วนตัวออฟฟิศเองตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ รามคำแหงซอยสามสิบ สิ่งแรกที่คาดหวังนะคะจากหอการค้าไทยก็คือในเรื่องของการรณรงค์นะคะจรรยาบรรณค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความโปร่งใสต่างๆของของภาครัฐนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่จะผลักดันว่า จรรยาบรรณต่างๆที่ที่ดีแล้วเนี่ยในแง่ของผู้บริหารที่จะนำมาใช้ในการบริหารจัดการนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่จะส่งให้ ธุรกิจของเราเนี่ย เจริญ มากกว่านี้ค่ะ นะคะ